เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาแล้วครับผม มื้ออื่นก็เป็นไปเฮ็ดงานเขากะเช้าแล้วครับกะเช้าเราก็เลยต้อง ลงให้ก่อนครับแต่ว่าสั่นบ่มีเวลาลงเลย ถ้าบ่ได้ลงก็คือยาวนะครับ บ่ได้ลงก็คือยาวเนาะเราก็บ่ได้ลงเลยนะครับเราต้องลงให้กลางคืนนี่ล่ะ มันก็เหมือนเมื่อยๆนะครับเมื่อยๆปวดหัวเด้อครับมื้อนี้ เมื่อยๆปวดหัวเราก็ได้มาลงให้คือเก่าแล้วครับผมกับแนวทาง ตัวเลขของทั้งช่องเฮาเนาะ มา ผู้ใดหมานเฮงๆรวยๆนะครับ แนวทางของทั้งช่องเฮา ถ้าเข้าแล้ว ก็หยุด หยุดนะครับหยุดต้องหยุดให้เป็นครับ บ่ต้องไปหาเล่นหลายน้อยครับเดี๋ยวมันจะดูดเงินเฮาขึ้นไปครับนี่ด้วยความหวังดีนะครับด้วยความหวังดี จากทั้งช่องเฮา ตัวเลขแนวทาง เฮาก็ต้องเว้าไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดเด้อครับผมเนาะเฮาก็ เป็นแค่แนวทางอีกส่วนหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งอีกช่องเลือกหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจว่ามักบ่มักเนาะมักตัวเลขทางใดทางช่องใด กับมักแนวทางแบบใดนะครับผมเฮาก็ลงให้3น้อยเด้อครับ ให้ตัวเลขนี่คือเอาไปเล่น3น้อยพิเศษปกติ VIP มื้ออื่นเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์จะมีหวยลาว หวยลาวนี่เฮาก็จะคำนวณ ยาวไปเลยบวกหวยลาวนำเด้อครับถ้ามื้อใดมีหวยลาวนี่ ก็คือเป็นหวยลาวนำเด้อครับ หวยลาวพัฒนาหวยลาวเวียงจันทน์ ออกตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับผม แนวทางของทั้งช่องครับ ถ้าผู้ใดมัก ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดไลค์กดไลค์ เอาต้องรู้จักเป็นผู้ให้บ้างนะครับผมเนาะ มา เบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับมื้อวานนี้เฮาลงไว้ก็คือว่า เด่น2ตัวก็คือมี3กับ5เนาะมื้อวานนี้เฮาลงไว้ มื้อนี้3กับ2พูดผิดครับ3กับ2พิเศษออก6 5 5เบิ่นมาเนาะ ล่างออก03ก็เข้าล่างครับ03ถ้าเข้าแล้วก็พอนะครับหยุดเนาะไม่ต้องไปเล่นหลายน้อยครับ ไอเล่นน้อยแรกๆถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอเลยครับ เอาไว้ก่อนครับ ถ้าไผมักก็ จัดไปครับ เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะ ถ้าผู้ใด ติดตามมาตั้งแต่แรกๆ ส่วนฮานอย ปกติออก489เข้าตัวกัน89อยู่เด้อครับ89เฮามีไว้อยู่ ส่วนล่างออก25 25ก็เข้าเด้อครับฮานอยปกติเข้าบนล่างเลยครับ ส่วน VIP 582 82เฮาบ่ได้เจาะเนาะเฮามี2อยู่แต่ว่า82เฮาบ่ได้เจาะครับหลุดไปครับกับ17ก็แนะนำถ้าเข้าแล้วก็หยุดครับน้อยแรกๆก็หยุดพอครับ เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถรู้เนาะว่ามันจะมาให้อีกบ่ ขอแต่ว่ามันเข้าก็ดีใจแล้วล่ะครับขอแต่ว่ามันเข้าเฮาก็มีเงินเป็นกำลังใจแล้วครับแต่ละมื้อไปครับ มาต่อกันด้วยยี่กีบวกล่าหุ้นวันจันทร์ครับ จัดไปยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่กีนี่เฮาให้เล่นตาแรกๆเลย พ่อเข้าแล้วก็หยุดพ่อมือละ100 200นี่มันได้อยู่แล้วครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นให้2ตัวเด่น2กับ4จับส่วนมากมันจะมาล่างมาเร็วก็คือว่าให้จับ2ตัว2กับ4ลูดล่างอย่างเดียวก็38ตัวครับ38บาทตัวละบาท เอาคิดง่ายๆแบบนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง มันอาจจะน้อยกว่ารูดตัวเดียวเนาะรูดตัวเดียวนี่ถ้าเป็นตัวเดียวบนล่างก็38คือกัน ความเสี่ยงคือตัวเดียวมัน น้อยเปอร์เซ็นต์มามันน้อยน้อยมาก2ตัวยังว่าน้อยเลยครับ ถ้าผู้ใดมักจัดไปครับจัดไปนะครับกับแนวทาง มา มืออื่นครับมืออื่นแนวทาง ประจำงวดวันที่5ตุลาคมพ.ศ. 2563วันจันทร์นะครับวันจันทร์มืออื่น ลาวบวก3หน่อย เฮ็ดได้ เด่นคือ1เฮ็ดได้ตัวเด่นเฮามี2ตัวก็คือ1กับ9คำนวณได้1กับ9เด้อครับมื้ออื่น1กับ9เป็นจังไดเนาะมันจะไปหอดฝันบ่ครับ มันจะเป็นแนวใดมี มื้อที่มีหวยลาวนี่ก็หวั่นใจอยู่เด้อครับ เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ จัดไปครับ ตัวเน้นตัวแดงให้10 14ตัวเน้นเฮา ตัวแดงคือ10กับ14เด้อครับ 1จับคู่มากก็จะมี12 15 19ตัวกันคือ35อันนี้มันเหมือนปวดหัวปวดหัวเด้อครับ10 14 12 15 19ตัวกัน35ครับจัดไปครับถ้าผู้ใดมัก จัดไปครับแนวทาง ตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุด ถ้าแม่นหลุดเราก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ถ้าหลุด เนาะก็คือว่า ต้องเชื่อมั่นด้วยนะครับผมถ้าแม่นมักเนาะ มันก็หลุดก็คงบ่หลุดหลายเลยครับมันก็จะเข้าเหมือนเดิมเนาะถ้าแม่นเชื่อมั่นกันอยู่ครับ ถ้ามักก็จัดไปครับบ่มักก็ผ่าน มาต่อกันที่9 9ครับ9จับคู่มากกัน โอ้โห โอ้โห โดนเล็บ โดนเล็บฟักทอง เหลือ10แล้ว เขาเฝ้าลูกมันก็เลยโดนขา เล็บเขา มาครับ จับ9ครับ9จับคู่มากก็จะมี94 96 98ตัวกันครับตัวกันของเก่าก็คือ78กับ00เอาอีกครั้งหนึ่งครับ94 96 98 78 00มีเบิ่นนำเด้อเบิ่น00เด้อบัดนี้เนาะ มาบ่ แต่กันไว้ก่อนครับ มาจับ3ตัวกันเลยครับ3ตัวก็จะมี710 914แล้วก็114อีกตัวหนึ่งครับ อย่า735ฟักทองกับกวนดีครับ จัดไปครับ กับแนวทาง เลือก ผู้ใดมักก็จัดไปครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเลือกถ้ามักคอยจัดนะครับผมเนาะโอ้โหเหลือ10เหลือ10ฟักทองมัน โดนเล็บฟักทองครับเหลือ10 ฝากให้กำลังใจกันครับ ฝากให้กำลังใจกันก่อนเด้อฝากแชร์ออกไปนำเด้อครับ เฮาจะได้เป็นช่องที่มีคนมาติดตามจะได้มียอดเบิ่งนำเขาแน่ครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าเลยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของทางช่องเฮาเนาะเมื่อมีตัวเลขใหม่ๆเข้ามา เฮาก็ได้คำนวณเขาหยังให้ตลอดนะครับผม ฝากให้กำลังใจอย่าลืมนะครับผม ฝากให้กำลังใจ โอ้ยเหลือ10อีหลีได้ครับเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้เรื่อยๆเฮงๆ โชคดีมันๆมืออื่นหวยลาวนำ